คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่4ระหว่างเจ้าพ่อบุ่งแมลง ร่องน้ำแดงครับ กับโชคปรีชา2ครับ โชคปรีชา2ครับนี่ลำนี้ครับ เรือเทียบขึ้น โชคปรีชา2ครับลำนี้ขนาด12ฝีพาย เจอกับเจ้าพ่อบุ่งแมลงลำนี้ครับ ออกมาแล้วครับ โชคปรีชา2ครับลำนี้
พี่น้องและพี่น้องและเจ้าพ่อบุญแรงหมู่ที่สี่โชคปีชาจากบึงไม้ทันนายกอุ้ยนายกปีชามือส่งมาประกวดปีนี้สาวงามโชคปีชาเข้ารอบแล้ว บุงไหมนะครับโชคปีชาลูน้ำน้ำเงินไว้ไหนเจ้าพ่อบุงแรงหมู่ที่สี่บุงขี้สูที่กอดหอมแก้มกันอยู่ไม่รู้ใครเป็นใครใครเป็นหมู่ใครเป็นดาพี่น้องโอ้โหคู่นี้สุดยอดกับหวังจะเข้ารอบถ้าเข้ารอบถ้วยขอให้ได้จากที่สี่ไม่ได้แชมป์ทันทีถ้าเข้าถ้วยขอแชมป์ถ้วยขอว่าไงโอเคสู้ซี่คู่กี้สูสีกันอยู่เจ้าพ่อบุงแรงเจ้าพ่อบุงแรงหมู่สี่มีโอกาสกอดคอกันอยู่มีโอเตรียมพร้อมเรียบร้อย
สูสีเลย สูสีเลย เจ้าพ่อกันสูสี สูสี เอาเห็นเรื่องเอาเร็วเร็ว ว่าเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยนี่ สูสีเลย นี่
เข้าเส้นชัย ครับ สำหรับเรือเที่ยวนี้ ระหว่างเจ้าพ่อบุงแมลงกับโชคปี ผลปรากฏว่า เดี๋ยวเด้อ
ผลปรากฏว่าเจ้าพ่อบุ่งแมลงนะคะเป็นฝ่ายชนะ
เจ้าพ่อบุ่งแมลงร่องน้ำแดง
เจ้าพ่อ
ชนะ
เที่ยวนี้
โชคปรีชาร่องน้ำน้ำเงินนะครับ
ก็